เดี๋ยวเจอกูไปเคลียร์กันหน่อยแป๊บนึง คืออะไร มึงดูถูกกูเกินแล้วไอ้เหี้ยไอ้ชุดเขียวกูเนี่ย มึงดูถูกกูเกินแล้วเป็ด มึงดูถูกกูเกิน
ที่ตัวนั้นเริ่มปลูกหญ้าไว้กินเองแล้วหรอครับหญ้าหอมหอมหรือจะสู้ยี่อูมอูมใหญ่ๆ
เอ้า ไอ้เด็กเป็ดไอ้เหี้ยนี่ เอ้า ไอ้เหี้ย
หวัดดีเอ
ไอ้เป็ด ไอ้เป็ดสวัสดีครับเอ้ยสวัสดี
นี้ตรูตามมาจากติ๊กตอกในปั๊มน้ำมันไปทำให้เด็กปั๊มกรามค้าง
ขอบคุณ200 ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณ200ด้วยนะครับขอบคุณ200น้องด้วยสวัสดีนะครับ200ดวงด้วยนะครับ
โกงนี่หว่า
เฮ้ยไม่ได้โกงน้องเป็นกวีนก็มึงบอกเองมึงไม่ได้บอกว่าห้ามทำวิธีไหน เนี่ย
ขอกำลังใจหน่อยครับวันที่ 1ต้องไปชายแดนที่ปราสาทเมืองธมกลับมาจะมาโด้
เฮ้ย
1,000 ครับ
ทุกคนให้กำลังใจน้องเขาหน่อยนะครับน้องวันที่1เขาไปชายแดนนะครับ น้องจงภูมิใจในตัวเองนะครับน้องคือด่านหน้านะครับทุกคนคนไทยเป็นกำลังใจให้น้องอยู่แล้วนะครับจงภูมิใจในตัวเองเยอะๆนะครับ น้องนะครับลุงทุกคนเป็นกำลังใจให้นะครับน้อง นะครับ
กริ๊งกริ๊ง
เราทำอะไรไม่ได้เราก็อยู่กำลังใจให้ด้านหลังนะครับ
ผมขอถามอะไรจากใจได้ไหมครับ
ได้ครับ
ห้ามโกรธนะคือ
ขอกำลังใจจากด้านหลังได้ครับ
ทำไมลุงเอโง่จะบอกถูกจะพาไปพบหมอฟันครับ
884 น้องมึงอย่ามาพูดอย่างนี้สาวๆเข้าใจกูผิด
เหลือพวกโด100 200ว่า
เฮ้ยขอบคุณ 1,000 ด้วยครับนี่แหละไม่ต้องดูเป็นนี่ทีแต่ว่าทีละพันอย่างเงี้ย
ความจริงแล้วเป็ดหึงเอเป็ดรักเอเป็ดอยากเย็ดคางลุงเผ็ดคบน้องฟ้าบังหน้าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเป็ดเอ
กูจะรั่วเป็ดเอ
เรื่องสาวคนนั้นอะ
กูบอกว่าถ้ากูพูดก็คือยาวน้อง นะครับ ฮะ เท่าไหร่ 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 ใช่เหรอ กูก็โง่อยู่นั่นน่ะ
ลุงเอรัก I have รักจีบีดรักออฟตัส
ครับ เฮ้ย ถูก
จริงไหมไอยอเอไอหัวดอ
ไม่ทุกคนลุงเอจะมีชุดเพชรได้ทุกคน
สวัสดีค่ะอันนี้คือโดแรกในชีวิตหนูชอบลุงเอมากชื่อที่โดคือชื่อ
สวัสดีครับ เฮ้ย
IG ค่ะแอบวางไว้ 55
<laughs> แอบวางเนาะนะครับนะฮะ นะครับทุกคนมันมีวิธีปิดแบบปิดแชทยาวเลยไหมอ่ะ น้องมันมีวิธีปิดอันนี้ยาวเลยไหมน้องปิดแชทนะครับ ที่ไม่ต้องเปิดพิกัดอ่ะ มันกดคำสั่งมีคำสั่งไหมน้อง
ลุงเอคะแล้วน้องน้ำชาขอเข้าไปในใจลุงเอบ้างได้ไหมคะกูจะได้เข้าไปตัดขั้วหัวใจมึงค่ะ
ครับ มึงเป็นเฮียอะไรน้ำชานี่มึงเจ้าแต่กระดูกกุยเฮียนี่ก็
สนุกมากค่ะโดเมไม่มีควัยอะไรเลยค่ะเหมือนดูแข่งกันขึ้นศาลสารภาพบาปกันอะค่ะตื่นเต้นดีค่ะ
แข่งกันสารภาพบาป
เบื่อพวกโดหลักพันนอลุง
แม่งกูจะครับ แข่งกันขึ้นศาลสารภาพบาปไม่ใช่ไลฟ์สารภาพบาปน้อง
หวัดดีรอบ 2A
เฮ้ยหวัดดีแป๊บซี่ด้วย เปลี่ยนชื่อได้ไหมอ่ะแป๊บไซขอบคุณน้องแป๊บไซอีก200นะครับหวัดดีทีละ200ขอบคุณมากครับ
ลุงเอครับ
ครับ
ลุงหล่อมากครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
แต่ ขอวิธีดักกระทืบลุงเอตอนกลางคืนหน่อยครับ
วิธีก็ไม่ยากนะน้องตามร้านเหล้าเดี๋ยวก็เจอนะครับ
ติดหล่อ
มึงจะให้กูแต่งขนาดไหนวะน้องสภาพนี้มึงบอกกูติดหล่อฮะ มึงบอกวิธีกูหน่อยเถอะ
เป็ดอยากเย็ดคางเอเป็ดรักเอมากเป็ดหึงเอที่ไปคบกับเอ็ดในเป็ดอยากสอดใส่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเป็ดเอ
เฮ้ย เฮ้ย
อย่าเข้ามาตูมีพระพิฆเนศเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหัวเรือมุมไบ
เฮ้ย เห็นอะไรไหม
ลุงเอขอกำลังใจหน่อยครับผมโดนเรียกไปกระทันหัน
เฮ้ยเป็นกำลังใจ
ไปปราสาทไร้ขอบเขตไปปราบมุซัน
น้องๆป่ามุสันเฮียเลยมึงอย่าเบี้ยวเถอะ
สุดยอดมากๆครับไลฟ์นี้หิวตอนไหนก็หยิบหญ้าบนตัวขึ้นมากินสะดวกมากครับอยู่อามาดมากมาก
เฮ้ย บ้านล้างเหรออย่างนี้บ้านล้างเหรอน้อง อุ้ยไม่ล้างไอ้เหี้ย ชาวบ้านไปไหนหมดอ่ะ มีไหม เฮ้ย อุ้ย ไอ้เหี้ยเจอเล่นเซิร์ฟแบบนี้เจอแบบนี้คือดีเลยนะ
ข้าวมันไก่1 บาทแปะ
น้องชาวบ้านไปไหนหมดอ่ะ
ลุงเอครับ
ครับ
ผมขอสูตรทำไก่ KFC จากจาระบีเหลือใช้หน่อยครับ
ไม่มีครับ
จะไปเปิดธุรกิจที่บ้านครับ
ไม่มีครับไม่มีน้องมึงเลิกขอสูตรเถอะกูไหว้ล่ะ
ลุงเอคี
ครับ
ครูบอกผมว่าถ้าอยากขายยาให้ไปเรียนเภสัชทำไมผมเรียนแล้วโดนจับเคิร์ฟ
ว่า เอาทำไมอ่ะ
ลุงเอครับจริงจังนะครับผมได้ภาพหลุดเมื่อวันก่อนแล้วครับจะสารภาพตรงๆหรือรอภาพหลุดเองก็แล้วแต่นะ
ครับ มึงไปเอามาหลุดเฮียอะไรไม่มีหลุดแล้วน้อง
ลุงพิมพ์ทับไพร PRICE พอพิมพ์เสร็จจะมีดาบขาย
BTAI ใช่เหรอ
เอครับสอนตกใจแบบไม่เจ็บตัวหน่อยครับ
ครับ ยาก กูเป็นคนแบบ กูไม่ได้ acting เยอะนะแต่กูเป็นคนแบบขี้ตกใจ
ลุงเอครับสล็อตกับหอยทากอะไรวิ่งเร็วกว่ากันครับ
ขี้สะดุ้งอ่ะ หอยทากครับ
ผิดครับ คำตอบคือ
คือ
ม้า
ม้านะครับ สล็อตกับหอยทากใครวิ่งเร็วกว่ากันนะครับคำตอบม้านะครับ ถามพ่อมึงด้วยว่างๆชวนพ่อมึงนั่งถามอย่างนี้นะถ้าไม่ตบกูโด20นะครับ เอาป้าป้ามึงมานั่งถามสล็อตกับป้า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  สล็อตกับหอยทากใครเร็วกันพี่ม้า
ออฟอะไรดีสุด
ออฟอะไร
Oppo คือบริษัทผู้ผลิตอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สำหรับผู้บริโภคสัญชาติจีน
Oppo
ลุงคะลุงหน้าตาเหมือนนักแสดงฮอลลีวูดที่หนูชื่นชอบเลยคะชื่อ
ครับ หุย ใครอะ
ANUS
ANUS ใครวะ AN
เอนี้ปริมนะรอเราก่อนนะเราจะไปช่วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมช่วยเป็ด
ได้ครับ แป๊บหนึ่งน้อง
ลาว
เดี๋ยวแป๊บนึงน้องเดี๋ยวพี่เจอของแล้วเดี๋ยวมึงรอดูนะน้องทุกคนพิมพ์รอได้เลยกูจะไม่เป็นตกเบี้ยล่างให้แก่ใครอีกแล้วชีวิตเนี้ยกู ไม่สนใจใครด้วยแม่งเดี๋ยวรอให้มันเติมตังค์ได้เหรอไอ้สัตว์ เดี๋ยวมึงจะดูโนหนึ่งของเซิร์ฟของกูนี่แหละ
ลุงครับทำไมเวลาขับรถถึงเจอแต่ป้ายกลับรถมันไม่มีป้ายให้เธอกลับมาหรอครับ
ครับ ไม่มีป้ายเธอกลับมานะครับน้องเพราะมึงเพ้ออยู่อย่างนี้นะเขาไม่กลับมาหรอกไอ้เหี้ยเลือดเธอไง
ใจแคบจังค่ะทีคนอื่นขอให้มึงสแกนขอให้ผ่าแตงโมยังทำได้แค่ขอผงกระดูกทำให้กันไม่ได้
ทำไมอ่ะ ไอ้น้ำชาผมก็ดูคนนี่เหี้ยกูต้องตายก่อน
โคตรถูกติดรอขอแก้
มึงทำมาน้อยใจอีเวนคนเหี้ยเลยจะเปิดร้านเบเกอรี่กันผมกระดูกกูให้ได้นี่มึงรั่วหรือเปล่าเอา
หนูมาดูลุงเอให้พอหายเครียดค่ะสรุปเครียดหนักกว่าเดิม
ครับกูเครียดตอนเนี้ย พิมพ์ price เหรอราคาเหรอซื้อของเหรอ
พ่อมึงดีเอ
อ๋อนี่เหรอ เขาขายของอะน้อง อ๋อ
มันละเอแฉเป็ดเป็ดแฉเอต่างคนต่างแฉนึกว่าดูรายการโหนกระสวยนี่ไม่รู้จะเชียร์ฝั่งไหน
อ๋อนี่ไงมันอุ้ยมันขายของน้องมันเขาขายของอยู่
ลุงครับผมโดเนทให้ลุงครั้งแรกลุงทำให้ชีวิตผมมีสีสันขึ้นมากเลยครับผมลุงโทนี่
เฮ้ยจริงเหรอ เนี่ยเป็นอย่างนี้แหละ ชีวิตกูไม่ต้องอะไรแล้วล่ะโดนปั่นอยู่ทุกวันทุกวี่อย่างเงี้ยแต่ลุงเอจะเอาตัวรอดได้จริงๆนะน้องรอดูนะครับ
ถ้าเปลี่ยนเป็นแป๊บไซเอก็สู้ไม่ได้อยู่ดี
เว็บไซต์คืออะไรวะ นี่อาจจะเป็นโนหนึ่งของเซิร์ฟมึงยังเอาหินมาสร้างบล็อกอยู่เลยสัตว์สร้างโต๊ะอยู่เลยเนี่ย
บอกรักผมหน่อยครับผมชื่อเรส
เฮ้ยรักเลสนะครับ รักน้องเลส
เรดบูลอีเนอร์จีดริง
นั่นแหละถอนหรือยังบอกจีบีถอนเลยถอนเลย
ลุงเอครับ
ครับ
พรุ่งนี้หวยออกแล้ว
เฮ้ย
ขอเลขเด็ดหน่อยครับ
ไม่เอาน้องไม่ให้หวยไม่เอา
ลุงเอครับรัฐมนตรีนี้เป็นลูกน้องรัฐมนโทใช่ไหมครับแล้วรัฐมนจัตวานี้ใหญ่สุดไหมครับ
เฮ้ย200 เหรอ เฮ้ยเดี๋ยว ไม่มีรัฐมนตรีจักรวาครับแป๊บนึงนะ
ลุงเอด่าไอจีให้หน่อยครับมันไม่ยอมทำงาน
ไอจีทำงานบ้างเถอะ
จีบี
นั่นแหละทำงานบ้างเถอะ
อูอูแวมวแวอูแวแวมเววอูอูแวมเวเวแวเอาไป100
เฮ้ย น้องเป๊ปไซต์ทำไม donate เยอะจังเลยอะลุงเอเกรงใจพอแล้วน้องทีละ200อย่างเงี้ยนะครับพอแล้ว
ฮันเน่ยังไม่ถึงโดมรึงรู้นะนางเฝ้าโดตัวเองอยู่
ไม่เอาแล้วน้องแป๊บหนึ่ง
ได้เอ
แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวลุงเอจะไปหาเพชรให้น้องๆดูว่ามันไม่ได้ยากนะครับ
ชักว่าวยัง
ชักแล้วครับ ชักแล้วครับชักแล้วครับวันนี้เรียบร้อยแล้วครับนะครับมึงถามไปกินข้าวหลังเย็นเลยเนาะ
ลุงครับสอนทำรสสตรอเบอรี่ด้วยการขอเย็ดตูดลุงหน่อยครับ
ครับ ไม่ใช่จังไรจังวะไอ้สัตว์มึงเอาดีๆที่น้องเดี๋ยวกูจะลงเหมืองแล้วได้เวลาตุ่นแล้ว
ลุงคางที่ไม่สามัคคีกันครับ
ครับ
ไม่มีอะไรที่จะแยกเราจากกันได้นอกจากคางลุงครับ
เฮ้ย ครับผม มาได้เวลาตุ่นแล้ว
ลุงเอคะรักลุงเอมากๆนะคะ
ครับ เฮ้ยรักเหมือนกันครับ
หนูขอลูกตาลุงสักข้างได้ไหมคะ ห่วงอีก
เนี่ย
ลุงสุดหล่อคอคาร์บอนครับคิดถึงแฟนเก่าผมทำยังไงได้บ้าง
สุดหล่อคอคาร์บอน ไปถามพ่อมึงนะถ้าถามกูอย่างเงี้ย
โหจังไรจังวะไอเย็ดแม่
เนี่ย ผิดไปหมด
สวัสดีค่ะแพทองธารชินวัตรเองนะคะเดี๋ยวจะแจกเงิน
สวัสดีค่ะ
10,000 ละค่ะอดใจรอนะคะรักเออาอา
อดใจรอ อดจะอดตายแล้ว
ลุงครับผมจริงจังและลุงทำให้ชีวิตผมมีสีสันมากขึ้นจริงๆครับจากใจคนเขมรลุงวุนเสน
ครับ เฮ้ย จริงเหรอ เนี่ยแต่ละอย่าง กูแบบไม่รู้จะพูดยังไงกับชีวิตกูบางทีแบบ นี่แหละกว่าจะได้ตังค์แต่ละบาทประสาทจะแดกซะก่อน จริงนะ มาเจอในเซิร์ฟนี่อีกหลอกกูมาตุนอีก ให้เด็กมารุมกระทืบกูทั้งนั้น แล้ว ทำทรงเชิงว่าว้าไปจะแจกของกูพากูไปฆ่าไอ้เหี้ยแล้วก็แฉเรื่องกู ไม่ใครคบได้มั้งบนโลกใบนี้
ลุงครับโพมุงเทอีดอกใหม่เมงไทย
ครับ เนี่ยอีด็อกอีกเนี่ยดาบเป็นภาษาเกาหลีอีกเนี่ยแต่ว่าขอบคุณ200นะครับเกาหลีกูก็ยอมอ่ะถ้า200อ่ะ
พ่อ
พ่อมึงกูไม่ใช่พ่อมึงแล้วกันล่ะ รู้พ่อใครไอ้เหี้ย อยู่ดีก็โดนเน็ตพ่อมึงมั้ง เหนื่อยวัน
ขอสวัสดีคนดีคนดู3ที
สวัสดีคนดูนะครับสวัสดีคนดูครับสวัสดีคนดูครับผม
บอกฟลุกให้เลิกคิดถึงแฟนเก่าทีครับ
เรื่องของแม่มึงเถอะน้องมันไม่ได้คิดถึงแฟนมึงมึงก็อย่าไปเดือดร้อนแทนมันเถอะ
มึง
กูไม่เอาใครแล้วไอ้เหี้ยไว้ใจใครไม่ได้แล้วโลกใบนี้กูพูดตรงนะ กูไม่ได้บ่นไปเรื่อยนะกูพูดเรื่องจริงทั้งนั้นน่ะ
ลุงฟันใช้โซแน็กคะวันนี้แต่งตัวเป็นอะไรคะ
เนี่ยฟันใช้โซเน็กอีกอะ ฟันคนบ้านพ่อมึงใช้โซเน็ก เนี่ยก็พูดไปเรื่อยไอ้สัตว์คนจังไรเหี้ยอะไรฟันใช้โซเน็ก
ใต้
ใต้มึงอะใต้ แม่งคนบ้านป้ามึงเถอะฟันโซเน็ก คนเหี้ยอะไรโซเน็กมาฉีดฟันเขาไปฉีดไอ้นู่น
กงยูหรือกงเต็ก
สนิม แม่งมึงอะไรกงยูหรือกงเต็กคิดอะไรไม่ออกก็กงยูกงเต็กเต็กพ่อมึงเถอะ สาดจะแดกแต่ละตัวนะ
เพื่อนผมอยากลุงครับ
นั่นแหละอยากปี้กูอีกเนี่ย ดักสาธารณะกูเนี่ย ไอ้เหี้ยแฮชแท็กเอดักสาธารณะใครเจอก็จะยัดอย่างเดียว
ทางฝั่งนั้นเขาได้ถอนยังครับ
ทางฝั่งนั้นได้ถอนยัง เนี่ยมันเฝ้ากูแล้ว เนี่ยรอคอยอยู่นะ รอเสียบอยู่
ลุงคางอย่าร้างเครือบไหนวันนั้นบอกวันที่31จัดเต็มแล้ววันนี้มาให้กูนุ้งดูตัวตุ่นอีกละ
ครับ น้องมันนี้ทดสอบเซิร์ฟอยู่มึงใจเย็นดี
ลุงที่ระหว่างคอกับเสื้อไม่รู้อะไรเขียวกว่ากันครับรักนะครับ
ชื่อกู ไม่ต้องรักกู ไปลุย
ลายเพี้ยน
มึงอะไรเพี้ยนทุกคนมึงว่าได้เวลาตุนตุดดีแล้วครับ
ลุงเอครับคองของลุงเคยไปโดนขอบโต๊ะหรอครับ
ไม่เคยครับ
ลูฟี่ยังมีฝันว่าอยากเป็นราชาโจรสลัดแล้วน้องน้ำชาจะปั้นคุกกี้จากผงกระดูกลุงไม่ได้หรอ
มึงเป็นอะไรวะอีน้ำชาฮะ
จุ๊บจ้วงแต่ผมมีลุงเอขึ้นมาผมสามารถยิ้มได้มากขึ้นเลย
นะครับ เฮ้ย จริงเหรอเฮ้ย
พรุ่งนี้ขออีก3 เม็ดนะครับ ลุงเอไม่ได้ฟันเหลืองนะครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเมื่อวานแฟนเขาบอกมาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอหาเด็กเองเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเป็ดบอกไม่เกี่ยว
นี่ไง อย่าให้กูพูด
PATAPIM อาบน้ำมะนาว
กูบอกเลย ถ้าไอ้นายเป็นเด็กวิ่งนะมึงไปถามพี่เอฟดูเด็กอะไร
โดจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
แม่งพี่เอฟมีเป็นกุลุตกุลุตอะกูบอกมึงแค่นั้นอ่ะ กูบอกเลยแม่งตลาดตาพี่เอฟอ่ะ
อยากให้ลุงเอมาอยู่ใกล้ๆจังเลยค่ะหนูของกระดูกอ่อนหูลุงเอมาทำจมูกได้ไหมคะ
เฮ้ย เนี่ยไอ้เหี้ยนี่จะไปทำจมูกก็เดือดร้อนหูกระดูกหูอีก
โดเนทครั้งแรกครับลุงสุดหล่อ
ขอบคุณมากครับ มึงอย่าให้พูดนะเอพงพิทักษ์ก็ใช้ย่อยแต่ละคนน่ะ รายการนักหน้าทั้งหมดอ่ะ
วีวีวีแต่งตัวลายพรางแต่ฟันสีเหมืองฟางอันนี้ก็ไม่เอาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมฝันร้ายสายพรางเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบัตรสีธัญญา
แม่ง มึงนั่นแหละฝันร้ายสายพราง
VIP
สอนกูดีๆทั้งนั้นแต่ละคนน่ะ
ลุงครับคนเราไม่สามารถท้องกับเต่าทองได้ใช่ไหมครับ
ครับ
คือผมเผลอใจนิดหน่อย
มึงเผลอใจกับแมลงเต่าทองมึงรั่วเหรอน้องหำมึงหรือไม้จิ้มฟันไม้เขี่ยแขวอีเหี้ย คนนี้เลยเผลอใจกับไม้
ที่ลุงเอาชุดย่ามาใส่เพื่อให้ติดสถานะเหม็นเขียวใช่ไหมครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเหม็นเปรี้ยวยังไม่พอหรอ
<laughs> ไม่ได้ติดสถานะเหม็นเขียวครับ กูไม่อยากพูดดีกว่าน้องจริงนะ คือบางทีกูรู้เยอะไปมันก็เป็นเรื่องไม่ดีนะ พอมันรู้เยอะไปมึงเคยเข้าใจป่ะมันรู้เยอะแบบรู้ลึกเกินไปมันก็ไม่ดีอ่ะ
ลุงเอครับบอกอีปุ๋ยกลับมาเยี่ยมผัวเก่าบ้างครับมันคิดถึง
ครับ อีปุ๋ยมึงกลับมาเยี่ยมผัวเก่าบ้างผัวเก่ามึงคิดถึงไล่ตามหาผัวไอ้เหี้ย
สวัสดีครับผมขออาศัยช่องทางไลฟ์นี้เพื่อชวนมาระดมทุนช่วยให้จ้างคนไปอุ้มลุงเอไปคลินิกทันตกรรม
สวัสดีครับ เฮ้ย ลุงเอเจอเหล็กแล้วน้อง
กูไม่ได้อยากรู้
น้องมึงต้องอยากรู้มึงดูกูอยู่เนี่ยมึงต้องภูมิใจในตัวกูหน่อยเฮ้ยเนี่ย ทุกคน
นี่คือการแสดงหรือการขอความช่วยเหลือ
การขอความช่วยเหลือน้องทุกคนลุงเอเจอเหล็กแล้ว นี่กูทิ้งอะไรวะ
ปาดคอโอน20
เดี๋ยวไปพ่อมึงไป แป๊บนึงน้องลุงเอเจอของแล้วลุงเอจะเริ่มเอาตัวรอดแล้วรอแป๊บนึง
หุบปาก
กูหุบให้เดี๋ยวน้องลุงเอเจอเอาตัวรอดแล้วทุกคนลุงเอเอาตัวรอดแล้วจากพวกเฮ้ยเยอะเยอะเยอะ
อยากให้ลุงคางซีเครตหน้าซีอุยมาอยู่ใกล้ๆมากเลยค่ะ
ทำไมอ่ะ
จะได้ตบง่ายๆเอาไปหนึ่งแปะ
ตายสกูผู้หญิงก็จะตบผู้ชายก็จะตีจะแยงรูโบงมั่งเหี้ยอะไรมั่งไม่รู้ กูไม่ได้เสกน้องเลยไม่ได้เสก อันนี้ธรรมชาตินะครับไม่ได้เสกนะครับเดี๋ยวลุงเอจะลงหาเพชรด้วยเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะทุกคนนะ ไม่ลุงเอถ้าไม่มีใครมาเกรียนกูกูเล่นได้เก่งแล้วไหมครับอ่ะ แป๊บหนึ่ง
กริ๊งกริ๊งความรักเราก็เหมือนอดีต
ฮัลโหล ทำไมอ่ะ
รู้ว่าเคยเกิดขึ้นแต่มันย้อนกลับไปไม่ได้
เฮ้ย ได้แต่ถึงอดีตหรอ
ลุงเอหัวดอครับ
ครับ
ทำไมใจเย็นดีลุงทำไมฮะมอยต้องหยิกด้วยล่ะครับ
มันเคยตรงแล้วน้องแต่มันพุ่งออกเกงใน
ลุงฟันเหลืองจริงไหมครับผมสงสัยจริงๆเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแค่ฟังเหลืองเคืองหรอ
มันเลยหยิกดีกว่า มันเคยตรงแล้วน้องฮามอยอ่ะแต่ทีนี้มันพุ่งออกเกงในเลย
จริงๆนะลุงผมตื่นมาแล้วของผมมันจูโดพอดีผมหันไปเจอเต่าทองเลยเผลอใจอะครับ
กูต้องมาฟังเผอไตกับเต่าทอง จูโดโพ เหนื่อย
ลุงเอครับบ้านผมไฟดับช่วยสับสวิตช์ไฟบ้านลุงให้ผมหน่อยครับ
ครับ เนี่ยสับสวิตบ้านกูบ้านมันไฟดับ ชีวิตกูวันๆ
เป็ดเผาเอ ยอมเอไม่สวนเอ ติ๋ม
กูไม่ได้ไม่สวนน้องถ้ากูโชว์คลิปคือกูแบบ โอ้โหอย่าพูดดีกว่า
สรุปฟันลงใช้โซแน็กไหมครับ
ไม่ได้ฟันโซเน็กครับอีเฮียนี่ก็อยากรู้แต่ฟันโซเน็กเขาอยากรู้เรื่องไอ้เป็ดไอ้เฮียนี่ก็วนแต่ฟันกูดี
ถ้าใบไม้ร้องได้มันคงร้องว่าพ่อตรูไปอยู่บนคอนไม้ขึ้นลาทำไม
แม่งมึงรอดูน้องเดี๋ยวมึงรอดู
อมกระป๋องจีบีดจนออกโอน20
จนออกอีก
ลุงเอด่าผมทีครับ
อ่ะโดนเท่าไหร่นะ โดนเท่าไหร่นะ
อยากเลียหี
โดนเท่าไหร่20หรอ อ๋อ มันก็20อยู่แล้วไม่ใช่หรอ
20 บาทขอให้สแกนหน่อยครับ รู้อยู่แล้วว่าไม่ได้
เดี๋ยวนะ
สรุปฟันลงใช้โซแน็กไหมครับ
ไม่ได้ใช้ครับ กูได้ยินว่าเท่าไหร่วะทำไมกูทำวะ
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอกลัวเป็ด
มึงถามดิวันนี้ อยู่ไหนอยู่กับใครมึงถามดิ
ถ้าผมให้เต่าทองมันกินยาคุมตอนนี้ทันไหมครับ
มึงเป็นเหี้ยอะไรเต่าทองบ้านพ่อมึงแดกยาคุมท้องเหี้ยสรรหามาเชื่อ
ลุงเอค่ะบ้านหนูไฟดับหนูไม่กล้าอยู่คนเดียวค่ะทำไงดีค่ะ
ขา เฮ้ย อยากไปอยู่เป็นเพื่อนนะ
แต่ผัวหนูมีลูกซองนะค่ะ
ไปไกลๆตีนกูไป แม่ไปบอกผัวมึงแต่ถ้างั้นอย่าโดนเด็ดบอกกูดิดีเวน
จีบีดไม่อร่อยเลยครับ
เรื่องของมึงเถอะกูกินแล้วอร่อย แต่กูเบื่อรสเดิมแล้วดีแล้วออกรสมาใหม่มั่งกูก็ว่างั้นแหละ แม่งกินแต่รสเดิมอยู่พักนึงแล้ว
หรือต้องพาเต่าทองไปฝากครรภ์หรือเปล่าครับ
กูกินจนตัวเป็นสเมิร์ฟแล้วไอ้เหี้ยสีเขียวจะเป็นเบนเทนอยู่แล้วจะหาตามหา
ว้าววันนี้แต่งตัวเป็นย่าที่ตัวเองกินหรอครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหัวลูกชิ้นหลุดหม้อเครื่องหมายสี่เหลี่ยมปลาทองในสมอง
ดีแล้วออกรถใหม่มั่ง แม่งไม่ใช่มันไม่อร่อยอะไรหรอกไอ้เหี้ยกินแต่รสเดิม
คนนั่งรับยอดแต่แลกด้วยสมองที่หายไปหรือสมองไม่มีอยู่แล้วครับ
ดีแล้วออกรสใหม่มามั่ง จริงวันๆกูกินแต่สีฟ้ากับสีเนี่ยออกรถใหม่กูโคตรดีใจเลยอะ
รักเจนนะครับ
รักเกมกันครับกูเห็นนะจีบีออกรถใหม่กูน้ำตากูไหลเลยไอ้สัตว์กูแบบโอ้โหไอ้เหี้ยกูได้ลองรถอื่นแล้วว่ะแดกแต่รถเดียวอะ
สรุปฟันลุงใช้โซแน็กไหมครับ
ไม่มีครับกูเวลาเยี่ยวออกมากูเยี่ยวออกรสแอปเปิ้ลเลยไอ้เหี้ยจริงๆนะ โถส้วมกูกินรสแอปเปิ้ลจัดเลยไอ้เหี้ย
ดูเผินๆเหมือนนักรบป่าดูอีกทีก็เต่าทองกินยาคุม
ครับผม จริงไอ้นี่กูพูดเรื่องสาระเลยกูไม่ได้อำอะไรเลย
สระเององูสระอีไมเอกออ่างนอหนูอึนเกี้ยน
แต่มึงอย่าไปบอกเขาก็พอ ออกรถใหม่สักที
เบียวพับจี
ไม่ได้เบียร์พับจีครับ โอ้กูรอจังหวะนี้มันนานมากมากอ่ะ จริงนะกูไปเห็นแบบโกโจโอ้โหกูได้แต่งตัวอื่นแล้วมึงเชื่อไหม
ลุงเคยคิดเชิงหัวแถวไหมเอ๊ะเอ๋เอาตูดทาบเครื่องถ่ายเอกสารถ่ายออกมาขาย resale up ราคา
กูดีใจอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหม อันนี้กูเปิดใจกับพวกมึงนะ กูเปิดใจกับพวกมึงนะกูดีใจมากเลย
หรือเต่าทองจะแพ้ทองไหมครับเช็คยังไง
ไม่ใช่ครับ คือที่ว่าไปคอร์สกับที่สื่อใครเซ็นอะไรพวกนี้บ้างอ่ะดีนะ คือมึงดูแต่ละตัวของ My Hero ดิ
งั้นผมสามารถยุติการตั้งครรภ์เต่าทองได้ที่ไหนครับ
อีเหี้ย ออไม้อย่างเงี้ยแต่งยังไงอ่ะโกโจง่าย แต่ละตัวมันง่ายมึงดูอะ My Hero ดิอีเหี้ย
ผมเห็นเพื่อนผมไปต่อยคนท้องผมก็เลยเข้าช่วยจะได้เป็น2
accessory อย่างเยอะ
ต่อ 2 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเฟี้ยวสุดซอยซอยสุดดาก
สู้ๆครับคุณเลขอบคุณมากครับซีซี กูโคตรดีใจเลยอ่ะ
สรุปฟันลุงใช้โซแน็กไหมครับ
ไม่ใช่มึงเป็นเหี้ยอะไรกับพาโทเน็กอันนี้จริง
มึงบอก save เสียงจะไม่ตะโกนด่าใครมึงแหกปากด่ากูจนคอขึ้นเอ็นอิสัตมึงมีความจริงอะไรบ้าง
แล้วมึงไอ้ปองแปงมึงไอ้เหี้ยอะไรล่ะ
เอกลัวเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอไม่กล้ากับเป็ด
ฮะ แม่ง ไอ้ปอดบวมหน้าหลังมึงอะ
ลุงครับถ้าเราปี้รูโบงเราสามารถใช้น้ำมันเครื่องแทน KY ได้ไหมครับ
ให้มึงใช้ไปเถอะ แม่งจะได้มีลูกออกมาออปติมัส
ลุงเอสูดหลอกครับขอวิธีประดิษฐ์บั้งไฟจากไตข้างขวาหน่อยครับมีผลต่อชีวิต
ครับ ไม่มีทุกคนไอ้นี่มันเหมือนมันตัน54แล้วป่ะ
โดเนทมา100สรุปฟันลุงใช้โซแน็กไหมครับ
ทุกคนไอ้นี่ฟันหน้าโซแน็กไม่ใช่
เรื่องจริงหรอครับที่ลุงไปวันสถาปนา91 ปีอุเทนถวายอาครับนักศึกษาปทุมวันไม่ปลื้มนะคะ
น้องไม่ปลื้มเชี่ยมึงจะให้กูโดนตายทั้งเนี่ย
ใครจะด่าใครจะไม่รักลุงแต่ห้นูรักลุงนะคะ
เฮ ย
love love ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะน้องอีฟไม่ได้เฮียอะไรเลยเนี่ยกูวันๆเนี่ย ตอนเนี้ย
รักเจนนะครับ
บอกรักกัน ไลฟ์กูกลายเป็นกระดานห้องน้ำโรงเรียนแล้ว มึงเห็นไลฟ์กูเป็นห้องน้ำใช่ไหมตอนเนี้ยกำแพงห้องน้ำป่ะ
หล่อจังคะ
เฮ้ย
กูหลอกคะแต่ที่แน่ๆหลอกควายได้จริงไม่เชื่อลองอ่านชื่อสิ เห็นไหมล่ะ โดเนทจากโจรที่อุบลครับผมงัดเข้าบ้านลุงเจอคำว่าเบื่อไอเปาที่ผนังนี่คืออะไรครับ
น้องเบื่อไอ้เป่าพ่อมึงเถอะกูไม่เคยเขียนในเด็กเปรต
รักน้องมินนะครับจากพี่ดรีมว่าแต่ลุงใช้โซน็อกใช่ไหมครับ
เหนื่อยกู
มิงไม่ต้องหวัดดีย้อนหลังกรูปไม่เคยได้ดูหลังเลิกงาน
ครับ ขอโทษครับน้อง
คันหูมาไอรู้หวับเจนอะไรโอ้อ่าวสามลีมาปานกอไม้หาย ลุงครับขุดไปไหนครับใช้โซแน็กไหมครับ
ครับ น้องมันไม่ต้องใช้โซเน็กนะครับ ทำไมกูจะตายวะวันนี้
ความรักก็เหมือนลุงเอโง่
ทำไมอ่ะ นั่นน่ะตรงๆเลยดีเดี๋ยวนี้แหละไม่ต้องเฮ้ยไม่ต้องให้นานด่าเลยความรักกับมึงเองโง่
ลุงครับพูดตามนะครับธรรมนูญ
ครับ ธรรมนูญคืออะไรอะน้องชื่อพ่อใครอีกอะให้เขาด่าพ่อกูอีกอะ
ลุงครับสอนทำสบงจากคณะสงฆ์ในปากลุงหน่อยครับ
ครับ
สำหรับคนดูใหม่นะครับนี่แหละครับข้ามไปชั่วโมงที่4ได้เลยเพื่อได้ดูลุงกินข้าว เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอโดนเป็ดขายชำ
ก็จะรู้ไอ้เหี้ย
ลุงเอครับลุงเอครับปากกาลูกลื่นนี้ลื่นหัวแตกไหมครับ
ครับ ครับ ไม่เรื่องแต่ กูจะรู้ สอนทำสบงกับคณะสงฆ์ในปาก
ถึงจะแค่โดเนทเดียวแต่ก็ขอเป็นกำลังใจให้ลุงนะครับ
เอ้ยขอบคุณมากครับน้อง นะครับพิมพ์มาแล้วเหรอเออนั่นแหละมาสักทีเถอะกูจะประสาทแดกแล้ว
ลุงครับผมรู้สึกคอแห้งต้องการเครื่องดื่มอร่อยสดชื่นดีดดีดแนะนำหน่อยครับ
ครับ
ไม่เอา ไม่ลงทุนจากผู้จัดการปั้มที่ลุงเอไปเติม
ไม่ลงทุนกูจะรั่วหลุดกันทั้งปั๊มอยู่ร้องกูไม่ลงทุนนี่เฮียเปิดกระจกมา
อยากกินเฉาก๊วยนมสดจังเลยค่ะแต่ร้านปิดหมดแล้วขอขูดตรงคอลุงไปแทนได้ไหมคะ
เฮ้ย ไม่ใช่ไอ้นี่ไม่ใช่เฉาก๊วยนะครับน้องคอกูไม่มีเฉาก๊วยขายนะครับครับ
ลุงครับแล้วผมต้องพาแมลงเต่าทองไปทำแท้งไหมครับลุง
มึงพาไปทำแท้งไปทำแครี่ก็เรื่องของพ่อมึงเถิดเนาะเป็นเด็กเปรตมึงเป็นอะไรกันเป็นแรงเต่าทองวะ
ลุงเต่าทองมันใช้โซแน็กได้ไหมครับ
มึงเป็นอะไรกับซีรีส์เต่าทองกันอีกเนี่ยเฮ้ย มึงเอาสักวันวันมึงพันกว่าเรื่องอ่ะ
ลุงเอคือลุงเคยเห็นหีไมมค่าถ้ายังไม่เคยก็ไปส่องกระจกดูนะเคิร์บ
คือ ทำไมอ่ะ เหนื่อยว่ะ
A
ครับ
A
ครับ
A
ครับ
I A I G เองใต้คอมเมนต์นี่พิมพ์นิยมทั้งนั้นเลยยะจำจัดไอเหีย
ครับ จริงเหรอ จริงเหรอ
แมลงเต่าทองเป็นแมลงในเต่าคอกซิเนลลีไดซึ่งมีมากกว่า
จริง ไม่จริงๆนะในจีกูอ่ะ
500 สายพันธุ์ทั่วโลกแมลงชนิดนี้มีขนาดเล็ก
คนที่ดูลุงเอนะสาวๆที่ลุงดูนะ มึงจิ้มได้เลยนะจริงๆนะใครก็ได้เลยอ่ะจริง
เธอเลือกเขาบอกเราว่าต้องไปไม่เคยคิดตั้งใจจะอยู่กับเราเราพยายามไปก็ได้แต่อยู่คนเดียว
ๆใครก็ได้เลยอ่ะ เฮ้ย กูเคยคิดนะใครก็ได้ใครก็ได้วะสักคนว่าใครก็ได้ใครก็ได้อย่างเงี้ยกูคิดนะ
คำถามชิงหมาเกิดระหว่างลุงเอกับหมาอันไหนเกิดก่อนเคิร์ฟตาตอนอวปั๊มนมกำเน่ป้า
ลุงเอ
ลุงครับเต้นท่าหนอนชาเขียวกำลังเสียวที่หนอนตัวเองหน่อยครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงน้องแป๊บนึง
แต่งตัวเป็นคุณมาลีกลาโหมเขมรหน่อย
คุณมาลีกะลาโหงก็เหม็นใครกันน้องเดี๋ยวแป๊บนึง ไม่ได้กามนะครับไม่ได้กามครับ
ลุงเอครับเคยชู่วู่แล้วเบ่งสุดพลังแบบพลังคลื่นเต่าโงกุลตอนยิงสู้กับเบจิต้าบ้างไหมครับ
ครับ ไม่เคยครับไม่เคยอันนี้ไม่เคยนะครับหนึ่งสุดพลัง
เฮ้ยไอ้พวกโดเนทอกุคนนำเมอร์ต้าเต่าทองนะช่วยให้เครดิตกูด้วย
มึงไปภูมิใจกับเฮียอะไรเบต้าเต่าทองมึงวะ
เยินลี่ยืดเมืองสุรินโคตรอร่อยเขียวเพิ่นนาอุ้มละอินเยินลี่ยืดเมืองสุริน
เหนื่อยวะเฮีย
อ้วนครับอ้วนครับอ้วนอ้วนน้องอ้วนเอโฮไร
ครับ คือมึงเข้าใจไหมแบบถ้ามึงไม่เป็นกูไม่รู้หรอก
จูจุดสุ collab กับจีบีดดีมากครับตัวละครเท่ๆหลายตัวเหมาะกับลุงมาก
เฮ้ย อย่างเช่น
แพนด้า
จริงเหรอมีตัวแพนด้าด้วยเหรอ
สวัสดีครับลุงเอปกติดูแต่ย้อนหลังติดตามตลอดครับ
สวัสดีครับ เฮ้ยขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
ลุงครับถ้าลุงกล้าสร้างทุงทุงมุงซาฮูรากับทาเร่เร่โรทาลาล่าผมโดให้ลุง21 บาทเลย
ครับผม ขอบคุณมากครับข้อมูลภาษาไทยขอบคุณมากครับ
ไอลุงเอครับผลเปิด900ทองได้เทรนกับเวียดทำไงดีครับ
ไปบอกพ่อมึงนะน้องแจ้งให้พ่อมึงทราบแล้วพา
พ่อเมืองตายไอเย็ด
โอ้ยเด็กเป็ด
ปาดคอโด1 บาท พ่อคูตังเหลือ ลุงเอครับจีบีดรถใหม่ให้พลังงานเท่าไหร่ครับ นั่นสคริปต์ก็ไม่จำกินก็ไม่กิน
ให้พลังงาน
พระอภัยมณีเป็นเรื่องที่สุนทรภู่แต่งขึ้นขณะติดคุกเพราะเมาโซ่แน็กในสมัยรัชกาลที่2ราวๆ
น้องพระอภัย เมาโซ่แน็ก
ลุงเอครับช่วยสอนผมทำระเบิดควันจากฟันลุงเอหน่อยครับ
น้องมึงอย่าพาหลุดเถอะไอ้เหี้ยเนี่ยกูไม่รู้เขาเล่นอะไรกันแล้วข้างบนกูมาหลุดกับพวกมึงอยู่รักน้องทายเหมือนกันนะครับกูมานั่งหลุดกับพวกมึงอยู่เนี่ยไม่รู้ข้างบนเขาเป็นไงกันบ้างนี่ไอ้เหี้ย
ลุงครับเมื่อไรจะรับรักแม่ผมสักทีครับลุง
เรียกกูพ่อเถอะ
รักแม่ผมรับรักผมก็ได้ครับเอง
มึงเรียกกูพ่อเถอะนะน้อง
ลุงเอครับขอบนหน่อยนะครับ
ได้ครับ
คนผมสัมภาษณ์งานและขอกำลังใจด้วยครับ
เป็นกำลังใจครับ
แก้บน
เฮ้ยขอให้น้องผ่านนะครับขอบคุณ100ด้วยนะครับน้อง
ทุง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 
นะครับเป็นกำลังใจให้นะครับมั่นใจในตัวเองเข้าไว้น้องนะครับทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ทำให้ดีที่สุดก่อนครับเวลาจะทำอะไร มึงฟังมั่งเถอะ นะครับ
โม
กูโม
พี่เป็ดเผาลุงฉ่ำเลยครับ
แม่ง มึงเปลี่ยนชื่ออะไร นินทาลุงเอ
พผู้เก๋กลับมาแล้ว ลุง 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 โซ่แหนกคืออะไรวะครับ ลุงเอครับผมหัวนมบอดรับเลยคนพิการได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรพี่เอาข้าวมาแล้วจะ
สาวใน TikTok กับลุงเอใครเอวพริ้วกว่ากันครับขอชม
เป็นไงโทรตาม
สวัสดีค่ะสุดหล่อ
น้องมึงอย่าเบียวโรบอกดิ
สวัสดีครับ สวัสดีครับมามิว
วันนี้แต่งเป็นแพนด้าร่างชะอมหรอคะ
พอฟ้าไม่อยู่ให้ไม่ใช่
ไม่ได้แพนด้าร่างชะอมครับ ไม่มีนะมึงใส่ร้ายนะ
เขามีแต่ทหารพราน
อันนี้ใส่ร้ายนะ
อันนี้ทหารพุง
ไม่ใช่ทหารพุงครับ
จิบรีอย่างพริ้วโซคิ้วเหมือนพระ ลุงเอคะลุงเอจะมาขอนแก่นวันไหนนะคะ
วันที่23ครับสิงหาครับ
หมายสี่เหลี่ยมเต่าทองใช้โซแน็กบินไหม พรางตัวเนียนมากจนกระทั่งยิ้มเห็นฟันเหลือง ลุงเอครับถ้าลุงเอเงินหมดลุงเคยคิดที่จะขูดทองทั้ง32แท่งบ้างไหมครับ ลุงเอครับผมโดนแม่ด่าว่าเมืองไม่ประสบความสำเร็จหรอกครับ ผมแค่อยากเป็นราชาโรสลัด ลุงเอครับจากแมลงเต่าทองนะลุงช่วยลุกมาจีบจ้วงแทงให้ผมดูได้ไหมครับเดี๋ยวแจกโซแนกลุงเอครับหิวน้ำจังเลยมีน้ำอะไรแนะนำไหมครับไม่เอาอันอื่นจะเอาอันนี้
อ๋อ
ได้เวลาโร อัลติเมทเจ็ตเร เรื่องพระอภัยมณีเป็นเรื่องที่สุนทรภู่แต่งตอนติดคุกในสมัยราวๆพ่อลุงเอเกิด แกงเฮ็ดพัวแกงเฮ็ดพัวไส้นูอามเอาจัวโซโอดเข่าไปกอยูอ้ำแตกปัวปัว ลุงไปยิงที่ปราสาทตาควายหน่อยแต่งตัวได้แล้วพลซุ่มยิง
กูไม่เคยโอ้โห